เหมือนแล้วบ่ เอาถ้วยไปแม่เหมือนแล้ว พอแล้ว เอาถ้วยไปแม่ล่าง เก่งมาก
ไม่กินแล้ว
มันกินแล้วจ้า อย่าไปไล่มันสิตอดมันสิตอด
พี่น้องบักพริกโดกโดก เก็บบักพริกไปตำแจ่วจ้ะสิขัวแจ่วตำ สิขัวบักพริกขัวหอมขัวกระเทียม อ่าขัวพริกอ่อนแล้วก็พริกแก่ใส่พร้อมกันเนาะพี่น้องแล้วก็สิอ่าใส่ปลาแดกตูจ้ะ ผู้ใด สนใจปลาแดกสั่งได้เด้อจ้า ผู้ใดที่อยากให้เพชรโอ้โอ้โอ้ลูกข่อย ตำแจ่วให้เบิ่งเดี๋ยวมื้อนี้เพชรตำให้เบิ่งจ้ะพี่น้องจ้า
แม่เก็บบักเขือนะ
เก็บที่ละบักเขียน่ะ บ่บักเขียอีลุง ไปกินกับแจ่ว พริกเด้อ มันแสบ
ตา
มันแสบตาไปออกไปออกไปเบิ่งแม่พาไปเก็บบักเขียจักหน่อยสองหน่วย เอาน้องบิดเอา ไหนเบิ่งแม่ อันนี้น้องบิดน้องเด็ดเอาจ้า
ค่ะ
เด็ดเอาที่ละจับเออเด็ดเอา นี่ น้องเก่งจังเลย เดี๋ยวบักเขียไปกินกับอัน แจ่วปลาแดกก่อนจ้ะพี่น้อง ตำแจ่วปลาแดกสู่พี่สู่น้องกิน
พ่อ
มาแล้วไป ไปเลยนี่เราได้วัตถุดิบกันแล้ว
พอไหม
ค่ะ
หาไหม
ไปเลยค่ะ ถือไหวไหมคะ โอ้ย่างค่ะย่าง ย่างค่ะ แม่ถือให้ เสียบหอมเสียบกระเทียมก่อนค่ะ แล้วเราก็จะเอาไปทำการจี จีตำแจ่วพี่น้อง เอาเสียบก่อนจ้ะ ผู้ใดที่ขัวก็ได้นะจ้ะพี่น้อง ขัว ใส่กระทะก็ได้จ้ะว่าเพื่อที่เสียบใหม่ วางสีเลยใส่ง่าย พริกนี่ผสมพริกนี่เดี๋ยวจะเอาพริกหยวกสีแดงมาใส่อีกให้มันได้เป็น เก่งมากค่ะ โอ้ย โอ้ยคนสวยนี่ก็ได้ ปลาแดกนะจ้าพี่น้องจ้าปลาร้าปลาแดกปลาแดกปลาแดกปลาขาวผู้ใดสนใจสั่งได้จ้าหนังก็มีจ้าพี่น้องจ้า หนังก็มีผักของเขาก็จะมีผักขมน้อย ผักกาดหิน ยอดผักปังจ้าพี่น้องจ้าผักกระโดนจ้าบักเขือม่วง บักแข้งบักเขืออัน เพียกเอิ้นว่าถึงบักเขือขาวบักเขือเปราะเฮาล่ะ จ้าพี่น้องจ้าอันนี้แม่กะซิจีแล้วเนี่ยจ้าเพื่อเพิ่มความสมให้แจ่วจ้าเออเพิ่มความสมให้พริกให้แจ่วเฮา ปลาร้าใครสนใจสั่งได้จ้านี่จ้า แซ่บเด้ปลาแดกแพ้จ้าพี่น้องจ้า สั่งได้เด้อจ้าพี่น้องสั่งได้จ้า อยากได้สินค้าตัวใดสั่งเพื่อได้เลยจ้า นี่เจมาตำแจ่วสู่กิน ตำแจ่วสู้กินจ้า <laughs> ภาษาไทยสู้กิน นี่เราก็จะมาทำการย่าง ทุกสิ่งทุกอย่าง ย่างแล้วเขาก็เชื่อไปปอก แล้วก็จะไปตำนะคะพี่น้องคะ บักพริก บักพริกนี่บ่เผ็ดดอกพี่น้อง ร้อยหน่วย เดี๋ยวเขากีนี้แล้วเดี๋ยวเขาก็สิ กีอัน มะเขือเทศ จีให้มันสุกๆมันใหม่แต่ข้างนอกจ้ะว่าเป็นหยังนี่เขาก็มาพักไว้ ได้แล้วแล้วเดี๋ยวเขาก็สิไปปอกทำการปอก จ้ะพี่น้องจ้ะ จีมะเขือเทศ จี้ไปรดจ้ะพี่น้องจ้านี่ จี้ไปให้ให้มันไปเพิ่มความสมเนาะจ้ะพี่น้องเพราะว่าเขาบ่ได้ใส่น้ำมะขามบ่ได้ใส่นั่น แล้วก็ เอาความสมของมะเขือเทศนี่แหละค่ะ นี่บักพริกเข้ากันแล้วแล้วนี่ แล้วเขาก็สิไปปอกนะคะ ไปปอกตำแจ่วเลยใส่ปลาแดกเลยจ้า แซ่บเด้นี่ผู้ใดอยากกินน้ำข่อยบ่ เบิ่งปลาแดกข่อยจ้าพี่น้องมีแต่ตัวงามๆปลาแดกปีกายนี่เด้อบ่แม่นปลาแดกปีนี้เด้อจ้าพี่น้องจ้าปลาแดกปีกายนี่นี่ นี่มันเป็นปลาสดจ้ามันก็เลยตัวเป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะสีกออกเนื้อแดงจึงครึ่งเด้อจ้าน้ำกระแดงนัวดีขึ้นยังนี่จ้าพี่น้องจ้าสั่งได้เด้อจ้า ผู้ใดอยากได้ปลาแดกปลาร้าก็สั่งได้จ้า นี่เขาก็ ตำทุกอย่าง ตำทุกอย่างที่เขาอ่า ย่างว่างนึงนี่แหละจ้ะ ใส่กัน นี่ก็สิเป็นมะเขือเทศเผา จี เขาก็ตำ ตำให้มันแหลกก่อนจ้ะพี่น้องตำให้มันแหลก แหลกจักหน่อย ตำ ตำแล้วก็ตำ ตำพอได้คุยเนาะค่ะพี่น้อง เจียวใส่พริกเขียวหลายๆนี่พอได้คุยเด้ ถ้าเขาใส่แต่ตอนปลาแดกมันก็ คือได้สีกแต่ปลาแดก อ่า เราก็จะใส่เพิ่มความเปรี้ยวไปเลยนะคะ เพิ่มความเปรี้ยวด้วยมะเขือเด่น มะเขือเคี้ยอะไรพี่น้อง แล้วเราก็จะใส่ตอนปลาร้าค่ะ ตอนสุดท้ายของเราแล้วเราก็จะปรุงเครื่องนะคะพี่น้องค่ะ ค่ะนี่เนาะพี่น้องจ๋า เราก็จะมาใส่ตอนปลาร้า ใส่น้ำมันไปน้ำด้วยจ้าพี่น้องให้มันได้เสียบได้นัวได้เข้ากับกลมกล่อมไปด้วยกันนะคะนี่ใส่ไปโลดใส่ไปหลายๆ แล้วเราก็จะใส่ผงนัวกันจ้า ใส่ไปเลยจ้าใส่หลายแซ่บหลายจ้า แล้วเราก็จะยั่วให้มันเข้ากันนะคะพี่น้องค่ะ อือ เดี๋ยวเราเก็บใส่ตู้เย็นไว้นะจ๊ะพี่น้อง เราเก็บใส่ตู้เย็นไว้มันจะได้นานนะคะ ของทุกอย่างที่เขาเผาแล้วอ่ะ มันสิได้โดน จ้า หลังจากที่เขายั่วแล้วเขา จ้า นี่จ้ะพี่น้องค่ะ อืมเป็นทางไหนพี่น้องเอ้ย ตักใส่ถ้วยก่อนจ้าเดี๋ยวเดี๋ยวแตะซิมมันจะมา แล้วแพ้ก็สิไปลวกผักนะคะ เออผู้ใดจ้า ผู้ใดอยากกินน้ำข่อยพี่น้อง เขามาจำเด้อ บ่มีเขากับมะทั้งพี่ เดินในหนึ่งเขาก็ได้ ไปสู้ตอนประเดียกเลยก่อนอีอีอี ลวกผักจ้าแล้วก็ไปกินข้าวกันเนาะจ้าพี่น้องจ้าคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้เนาะจ้าไปก่อนจ้าสวัสดีจ้า